สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอเรื่องการออกแบบระบบไฟฟ้าบนหลังคา Solar rooftop ข้อมูลอาคารและศักยภาพสำหรับติดตั้งพลังงาน สถานที่ที่เราเลือกติดตั้ง Solar rooftop นะคะ คือโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่เป็นอาคารเรียนที่เราเลือกใช้ในการติดตั้ง Solar rooftop นะคะ ข้อมูลศักยภาพของสถานที่ อาคารที่เราเลือกใช้เป็นอาคารสามชั้นนะคะ ทิศทางหน้าอาคารคือทิศใต้ โครงสร้างอาคาร ความลาดเอียงอยู่ที่ สามสิบ องศา วัสดุมุงหลังคาคือกระเบื้อง พื้นที่สำรวจอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่ที่ติดตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร พิกัดการรับแสงอยู่ที่ทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ ค่าความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ประสิทธิภาพจากการติดตั้งอยู่ประมาณ แปดสิบจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์ที่ถูกลดทอนจากการติดตั้งอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้า ประสิทธิภาพแผงเซลล์แสงอาทิตย์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ กิโลวัตต์ฮาวต่อวัน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ กิโลวัตต์ฮาวต่อปี รายจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหกสิบหก บาทต่อปีค่ะ จำนวนแผงที่ติดตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ แผง กำลังการผลิตไฟฟ้าสูงสุดที่ติดตั้งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ค่ะ การหาจุดคุ้มทุนตามอายุแผง ค่าเฉลี่ยแผงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ปี จากการคำนวณระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ สิบสี่ ปีค่ะ ดังตารางค่ะ โดยคิดอัตราก้าวหน้าของค่าไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ออกแบบระบบไฟฟ้าเบื้องต้น และไดอะแกรมระบบ จากโซลาร์เซลล์เข้าสู่ชาร์จเจอร์ ส่งออกที่ตัวเก็บประจุแบตเตอรี่ และส่งออกไปที่อินเวอร์เตอร์ แปลงเป็น เอ ซี เข้าสู่ตัวอาคารครับผมกำลังไฟฟ้าที่ต้องใช้ต่อวันนะครับผม ประมาณ สี่ร้อยหกสิบหกจุดสาม เค วี จากโหลดตัวในอาคารนะครับผม รวมทั้งหมดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก พลังงานแต่ละวันอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหกพันสามร้อย วัตต์ฮาว ตารางค่าใช้จ่าย ก็จะประมาณนี้นะครับผม หมายเหตุเป็นการคำนวณที่ใช้ตัวเลขโดยประมาณ จึงควรให้ผู้บริษัท ประเมินหน้างานจริง คำนวณระบบป้องกัน แบตเตอรี่ใช้แบบ สิบสอง โวลต์ ห้า ก้อน ต่ออนุกรมกัน จะได้เท่ากับ หกสิบ โวลต์ ที่กำลังไฟฟ้าผลิตได้ต่อวัน หนึ่งร้อยสามจุดหก เควัตต์ คูณ หก จะได้เท่ากับ หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง วัตต์ฮาวต่อก้อน ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปด แอมป์ฮาว ใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน แอมป์ฮาว จะตกอยู่ที่ หกสิบสี่ ก้อนต่อแถว มีทั้งหมด สี่ แถว จะตกทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ก้อน
ค่ะ และในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะคะ สเปคอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลโวลต์ ใช้จำนวน ห้า ตัว ตัวละ แปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ทั้งหมดรวมเป็นเงิน สี่แสนสี่หมื่น บาทค่ะ Solar Charger Controller นะคะ จากสูตร เราจะใช้วัตต์หารด้วยแรงดันสูงสุดของแผง คูณด้วยจำนวนแผงทั้งหมด และคูณ หนึ่งจุดสอง จะได้ สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม แอมป์ โดยใช้ทั้งหมด สี่ ตัว ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทั้งหมดเป็นเงิน ห้าพันหกร้อย บาทค่ะ การคำนวณข้อมูลศักยภาพการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ของสถานที่นะคะ จากการใช้โหลดของสถานที่จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหกพันสามร้อย วัตต์ฮาวต่อวันค่ะ คือ หนึ่ง หาค่าเฉลี่ยการใช้ช่วงกลางวันจากสูตรกำลังไฟฟ้าที่ใช้คูณวันต่อวันจะได้ สี่แสนหกหมื่นหกพันสามร้อย ค่ะ สอง ใช้แผงโซลาร์เซลล์กำลังผลิตเท่าไหร่ ใช้สูตรกำลังที่ใช้ส่วนด้วยผลิตไฟได้เฉลี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามจุดหก กิโลวัตต์ค่ะ สาม จำนวนแผง หนึ่งแผงผลิตได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ แผงค่ะ และ สี่ พื้นที่ที่ติดตั้ง หนึ่งแผง ขนาดประมาณความยาว สองจุดสาม เมตร กว้าง หนึ่งจุดสาม เมตร หนึ่งร้อยหกสิบ แผงจะใช้พื้นที่ หกร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ค่ะ และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ